เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละเอาแล้วฮะน่าจะโดนน่าจะโดนละ <laughs> รถเขียวนะฮะสายแม่โจ้แม่แฝกป่าเหมือด ให้บริการเก้าโมงถึงสิบหกนาฬิกา ตอนนี้น่าจะ รถน่าจะไม่มีแล้วนะฮะ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้ผมมีเวลาหนึ่งวันนะครับที่จะเที่ยวในตัวเมืองเชียงใหม่ แต่ว่าผมไม่มีรถส่วนตัวมาครับวันนี้คงจะต้องหานั่งรถสาธารณะก็คงจะเป็นรถแดงของจังหวัดเชียงใหม่นะครับพาให้พาไปเที่ยวในเมืองนะครับ โปรแกรมวันนี้ผมอยากจะไปที่ดอยสุเทพแล้วก็ดอยปุยนะครับ แต่ว่าโรงแรมที่ผมพักเนี่ยค่อนข้างจะอยู่นอกเมืองนิดนึงนะครับรู้สึกจะแถวแถวตลาด กาดรวมโชคนะครับ ก็รู้สึกว่าจะไม่มีรถแดงผ่านเดี๋ยวผมจะต้องคงจะต้องหาเรียกแกร็บนะฮะไปส่งที่รู้สึกว่าจะที่หน้าสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ที่จะเป็นคิวรถแดงพาขึ้นดอยสุเทพแล้วก็ดอยปุย โอเคครับเดี๋ยว ขอเรียกแกร็บแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับได้แกร็บแล้วฮะอีกประมาณห้านาทีนะครับแกร็บจะมาถึงนะฮะเตรียมตัวออกเดินทางครับ ตอนนี้รอแก๊ปนะฮะแต่ว่า <laughs> หากันไม่เจอนะครับ รอแก๊ปแป๊บ มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับผมพอดีมันไปปักเข้าในหมู่บ้านให้ผม
อ๋อ โทษทีครับไกลไหมครับจากตรงนี้
ไม่เป็นไรครับผมมันประมาณ โลกว่าครับผม
อ๋อขอบคุณครับ
ครับมันตัดออกมาได้พอดีครับ
พอดี ผมก็ไม่ได้เช็คพอดีนึกว่ามันออโต้ครับผม
ครับ ไม่เป็นไรครับผม
แต่เหมือนเหมือนโรงแรมใหม่อ่ะมันผมก็ search ชื่อไม่ค่อยขึ้น
อ่าใช่ครับ
เหมือนเปลี่ยนชื่อป่ะไม่แน่ใจ
ข้างหลังมันน่าตอนแรกมันน่าจะเหมือนทะลุได้แต่เขาปิดประตูครับลูกค้า
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนครับ
ออกได้ออกได้ออกได้ครับ โอเคถึงแล้ว ขอบคุณครับ
ครับผม
ขึ้นดอยสุเทพครับ
ได้ครับผมขึ้นดอยสุเทพครับพี่
ขึ้นห้าสิบลงห้าสิบเนาะ
ใช่ครับผมหนึ่งร้อยบาทต่อคนเนาะแต่อันนี้ต้องรอจำนวนเนาะสิบคน
ขึ้นอย่างเดียว อ่าฮะ อ๋อครับผม
ครับผม นี่ต้องบอกไว้ก่อนเนาะต้องรอสิบแต่อันเนี้ย มันจะมีอีกราคาก็คือเราไม่ต้องรอสิบคนไม่ต้องรอนานก็คือเพิ่ม
อ่าฮะ
เพิ่มเป็นอ่าร้อยห้าสิบก็คือไปกลับ
อ๋อแต่แค่ดอยสุเทพใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับหกคนก็ออกได้นะครับผม
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันครับ
ได้ได้ครับพี่
โอเคครับนั่งนั่งรอตรงตรงนี้เนาะ
ครับ นั่งรอตรงนี้ครับพี่
โอเค ครับและนี่นะฮะจะเป็น อ่าค่ารถนะฮะขึ้นดอยสุเทพนะครับ ขาขึ้นห้าสิบขาลงห้าสิบนะครับ ขึ้นดอยภูพิงร้อยหกสิบ บ้านแมวดอยปุยสองร้อย ขึ้นลงนะฮะ แล้วก็ขุนช้างเคียน ขึ้นสองร้อยลงสองร้อย โอเคฮะเดี๋ยวนั่งรอให้ครบสิบคนนะฮะ
A few moments later.
จะได้ขึ้นแล้วนะครับ แล้ว ฮะ ขึ้นคนเดียวเลยอะ โอเคฮะ ได้รถเรียบร้อยนะครับ รอมาเกือบครึ่งชั่วโมง อ่างงเหมือนกันฮะได้ขึ้นนั่งคนเดียวเฉย เมื่อกี้จ่ายค่ารถไปห้าสิบบาทครับผมอ่าไม่ใช่ ไม่ใช่ไปกลับนะเลือกเที่ยวขึ้นอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวขากลับค่อยดูรถอีกทีหนึ่ง จ่ายห้าสิบบาทแต่ว่าได้นั่งคนเดียว อ๋อคิวรถขึ้นดอย มีอยู่สองจุดนะครับ บริเวณหน้ามอเชียงใหม่จุดหนึ่งแล้วก็ หน้าสวนสัตว์เชียงใหม่จุดหนึ่งครับ เมื่อกี้ผมขึ้นมาที่ หน้ามอเชียงใหม่ ดอยสุเทพนี้ผมก็เคยมาขึ้นหลายรอบแล้วนะครับ น่าจะสักสี่ห้ารอบได้นะฮะ แต่วันนี้ผมอยากจะไปที่ดอยปุยด้วยครับ คือดอยปุยเนี่ยผมเคยขึ้นครั้งหนึ่งนะฮะ เมื่อนานแล้วเมื่อประมาณ สิบขวบได้ครับตอนนั้น ตอนนั้นก็อยู่ประมาณปสี่ เป็นครั้งแรกเลยครับที่เมารถ <laughs> ขึ้นไปถึงยอดดอยปุยฮะรถกำลังจะจอดอยู่แล้วนะครับอ้วกฮะ ดีที่ว่าเตรียมถุงไปด้วยฮะตอนนั้น ไม่รู้ว่าวันนี้จะเมารถอีกไหมนะฮะ ไม่ได้มีถุงมาด้วยครับวันนี้ โอเคถึงแล้วครับวัดพระธาตุดอยสุเทพ เอาไปได้เลยครับ อ่า รู้สึกทางขึ้นไปไหว้พระธาตุนะฮะ เป็นกระเช้าขึ้นนะฮะ ถ้าฟิตๆหน่อยก็เดินขึ้นบันไดก็ได้นะครับ ฟิตๆอย่างเราก็ต้อง ขึ้นบันไดครับผม ฮะ ใช่ เดี๋ยว ผิดผิด เข้าอีกประตูหนึ่ง
那一圈都转完啦。
นี่นะฮะถ้าเป็นต่างชาตินะครับจะต้องมีค่าเข้าเลยนะสามสิบบาท คนไทยเข้าฟรีนะฮะ โอ้ โอเคเราบูชาดอกไม้มาเรียบร้อยครับ คนเยอะมากครับ เดี๋ยวรีบขึ้นไปไหว้แล้วก็ จะได้รีบไป ดอยปุยกันต่อนะครับ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุวรรณเจติยัง สัพพะ เมตขังวรัญญธาตุง สุเทวะ นายกังนรเทเวหิ สัพพพุชิตังอหังวันทามิสัพพทา ปัญญวาสเมวะจันทิมาอีวะ หาลยังปิตะกังกเย ศาสนะ ยานิเกติโมขัง พุทธวรัง โอเคครบสามรอบนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวไปไหว้ด้านหน้านะฮะ แล้วบนนี้จะมีจุดชมวิวเมืองเชียงใหม่ด้วยนะเดี๋ยวลองขึ้นไปดูวิวนะว่าจะ เห็นอะไรบ้าง เคยมาดูวิวตรงนี้ตอนค่ำๆนะสวยมากเลยฮะช่วงค่ำๆอากาศจะเย็นๆแล้วก็จะเห็นแสงไฟในเมืองเชียงใหม่ แต่ว่าตอนนี้ อาจจะร้อนไปนิดนึง แดดร้อนแต่ว่าลมเย็นนะฮะ นี่เกือบบ่ายสองแล้วนะฮะเดี๋ยว หารถขึ้นไปดอยปุยนะครับไม่รู้จะว่าจะมีรถไหมนะครับตอนนี้ บ่ายสองแล้วต้องทำเวลาหน่อยแล้วครับตอนนี้ ขาลงดีกว่าขาขึ้นเยอะนะ แล้วที่ข้างล่างนะฮะบริเวณทางขึ้น พระธาตุนะฮะจะมีร้านขายของที่ระลึกนะครับ นี่ฮะเครื่องประดับนะฮะ และที่สำคัญนะขาดไม่ได้ ลอตเตอรี่ฮะ ร้านเยอะมากครับ เสื้อผ้าเครื่องประดับแล้วก็อาหารก็มีนะฮะ อาหารเยอะ แคบหมูน้ำพริกหนุ่ม เดี๋ยวหารถขึ้นดอยปุยกันครับไม่รู้จะหาได้ไหมนะถ้าอยากไปบ้านม้งดอยปุยอะครับ คันนี้เลยใช่ไหม โอเค มาคนเดียวครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผม
อ๋อต้องต้องกี่คนครับ
อะไรนะครับ
ต้องครบกี่คนถึงได้
ต้องประมาณสักสี่ห้าคน
อ๋อครับ
เดี๋ยวรอพวกนี้
อ่าค่าค่าขึ้นเท่าไหร่ฮะ
ขึ้นหกสิบลงหกสิบต่อคนครับ
ขึ้นหกสิบลงหกสิบอ๋อครับ
รอแป๊บนึง
โอเค อันนี้คือจะคิดขึ้นลงเลยป่ะครับหรือว่าแล้วแต่แล้วแต่เราอ๋อแล้วเราจะให้เวลาอยู่นู้นกี่กี่ชั่ว
ขึ้นลง เพราะว่ามันมี ชั่วโมงครับ
ชั่วโมงหนึ่ง
เพราะว่ามันไม่มีรถออกมา
ได้ครับ
ถ้ามาถ้าโดนเหมาข้างบนมันจะราคา
อ๋อได้ได้ครับ หกสิบโลหกสิบก็ร้อยยี่เนาะอ๋อครับผม ได้รถขึ้นดอยปุยแล้วนะครับ เอ่อเป็นรถเที่ยวไปกลับนะฮะ ขาขึ้นหกสิบขาลงหกสิบบาทให้เวลาเที่ยวบนนั้นหนึ่งชั่วโมงครับ สองแถวคันนี้นะฮะ ของขายเยอะมากครับร้านขายของที่ระลึก แล้วส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะฮะ ต่างชาติมากกว่าคนไทยด้วยนะครับ คิวขึ้นรถที่จะขึ้นไปดอยปุยนะครับจะอยู่ตรง ตรงข้ามกับ ทางเข้า พระธาตุดอยสุเทพเลยนะครับ หาไม่ยากครับ พี่ดอกซากุระมีช่วงไหนนะครับพี่
มกราครับ
มกราครับ แล้ววันธรรมดาคนเยอะงี้ไหมครับหรือน้อยกว่านี้
เงียบครับพี่เพราะว่ามันต้องเป็นวันหยุดยาวเท่านั้นนักท่องเที่ยว
เงียบเลยเหรอครับ อ๋อ
เที่ยว
ไปไปกี่โลครับเนี่ยดอยปุย
ประมาณแปดกิโลครับ
ถึงแล้ว จ่ายตังค์เลยไหมครับพี่หรือว่า
เดี๋ยวขอขอขากลับไปเก็บครับผม
ขาลง ครับ
ผมรออยู่สองชั่วโมงสี่โมงครึ่งเจอกันนะครับ
ได้ครับหมดได้ครับโอเคพี่ก็ให้เวลาสองชั่วโมงนะฮะ กลับมาขึ้นรถคันเดิม เดี๋ยวถ่ายทะเบียนให้ก่อนจะลืม ครับได้ร้านข้าวแล้วนะร้านนี้ ลมพัดเย็นสบาย เมื่อกี้ขึ้นมานะฮะทางช่วงพระตำหนักภูพิงนะครับถึง ดอยปุยเนี่ยทางค่อนข้างจะแคบเลยนะฮะ นักท่องเที่ยวที่ขับรถมาเองนะครับที่ไม่ชินทางก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะฮะจะต้องขับช้าๆหน่อยนะเพราะว่าจังหวะที่สวนกันนี่ทางแคบมาก อากาศบนนี้เย็นสบาย แดดร้อนแต่ว่าลมเย็นมากครับ อุณหภูมิ ยี่สิบสาม องศา เวลาเกือบบ่ายสาม กินข้าวเติมพลังเรียบร้อยต่อไปได้เวลาเดินสำรวจหมู่บ้านครับ จุดทดสอบยิงหน้าไม้
นี่ครับ หินน้ำไม้กี่หัวปี สามดอกสิบบาท
สามดอกสิบบาทเหรอฮะ โอเคโอเคเดี๋ยวลอง
ลองได้ครับ
ขอลองนะครับ
ดูก่อน ดูไหนก็ได้เลือกเอา
โอ้โห
อืม
โหแม่นมาก
เราต้องทำแบบดีๆไว้ก่อนเผื่อคนอื่นเขาซื้อไปยิงปลาเนาะ
อ๋อ
เขายิงเห็นปุ๊บกระลอกเออนี่แหละเขาจะได้ไปถึงได้ใช้ได้เลย
ทำเองเลยใช่ไหมครับ อ๋ออ๋อทำขายด้วยเหรอครับ
ครับเนี่ยพร้อมเลยเนี่ยล้างสร้าง สถานะข้างไหน
ทางทางขวาครับ
ขวาโทษทีอันนี้ติดตรงนี้แน่ๆมองตามลูกศรไปมีข้างในมีลูกศรไหม
นี่นะเหมือนปืนเลยนะอ๋อเล็งตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ลูกศร
เออคือมองไปหาตัวนี้
อ่าฮะ
อ่า มองไปหาหัวปีตรงแล้วกดช้า
ศร แล้วก็ลั่นเลยนะ
ๆกดช้าๆกดช้าๆกดมาเรื่อยๆ ไม่ถูก
โอ้เกือบเกือบเกือบ
มองให้กลางลูกเลย ถ้าเรามองไปที่อื่นมันก็ไปที่อื่น
ลูกศรลูกศร เอ้
เออนั่นแหละ
ย เข้าเป้าด้วย เข้าเป้าด้วย
สามดอกสิบบาทไม่ลองไม่รู้อ่า เออทดสอบฝีมือ
สอบฝีมือ ไปแล้วโอ้ไม่ถูก
โอ้ ไม่ถูก
โอ้ สนุกสนุก
แล้วก็ยิงไปยิงไป
ครับผม
ยิงไปทำไป อยู่ว่างก็เหลาไป
อ๋อขายตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวหนึ่งก็ตกเจ็ดร้อย
อ๋อ
เจ็ด
ใช้เวลาทำนาน
ร้อยแล้วก็แถมตัวนี้ยี่สิบลูก
อ๋อ
ตัวนึงก็ประมาณสามวันนั่นแหละ
โหสามวัน
ก็จะได้มานะ
โอ้ใช้เวลาเหมือนกันครับ
ครับต้องทางนั่นทางนี่ ต้องทางสายอีก
ต้องมีฝีมือด้วยต้องใช้ฝีมือทำ
ครับต้องครบไอ้ มาก็สามวันนั่นแหละ
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เอ่อยิงหน้าไม้อะสามลูกสิบบาท เข้าไปลูกหนึ่งนะฮะ ชมสวนดอกไม้ยี่สิบบาทซื้อตั๋วเข้านะฮะ เดี๋ยวเข้าดูพิพิธภัณฑ์บ้านม้งดอยปุยแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะเก็บพวกข้าวของเครื่องใช้ในยุคเก่าๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่า อะไรคืออะไรนะ ข้าวของเครื่องใช้ เครื่องทอใยกัญชง ทออุปกรณ์นุ่งห่ม ประชากรชาวเขาในประเทศไทยก็มีอยู่หลายเผ่าด้วยกันเลยนะครับ ส่วนมากทำมาจากไม้นะครับ ของใช้ในครัวเรือน อ๋อมีเครื่องปั้นดินเผาด้วยนะครับ เนี่ยสวนดอกไม้เราไปดูสวนดอกไม้กัน ไม่รู้ช่วงนี้มีดอกไม้อะไรให้ดูบ้างนะฮะ มีดอกฝิ่นที่ปลูกโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับกำลังออกดอกเลยนะฮะ
น้องเสือเปียกหมดแล้วมาเร็ว
อยู่บนดอยนู่นลูก
ที่สวนดอกไม้มีร้านกาแฟด้วยนะฮะเดี๋ยวไปลองสักหน่อยนะครับ อ้าวมีไร่สตรอเบอรี่ด้วยครับ แต่ยังไม่ ยังไม่ออกลูกนะฮะ อ๋อ มีลูกด้วยครับ กำลังออกสตรอเบอรี่สมูทตี้นะครับ
จ้า แล้วขนมทานเพิ่มไหมคะ
เอาไหมครับ
อย่างเดียวนะคะเก้าสิบห้าบาท
ครับผม ได้แล้วครับสตรอเบอรี่สมูทตี้ รสชาติละมุนมากฮะ ละมุนลิ้นมาก รู้สึกว่าเดินไปทางไหนก็จะมีแต่ร้านของฝากนะฮะ ของที่ระลึก ของที่ระลึกล้วนๆนะฮะ ที่ไม้มี เข้าไปดูน้ำตกนะฮะ น้ำตกดอยปุย บนยอดนั้นจะมีคาเฟ่นะฮะแต่ว่าตอนนี้สี่โมงหกนาทีละ <coughs> เดี๋ยวต้องรีบกลับไปที่รถนะฮะเดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวจะตกรถ <laughs> ตกมาแล้วยุ่งเลยฮะ แล้วจะออกสี่โมงครึ่ง ตกก็น้ำตกไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีสวนดอกไม้ถ้าใครชอบถ่ายรูปนะครับก็ น่าจะมีมุมให้ถ่ายได้เยอะเลยฮะ มีชุดม้งให้เช่าใส่นะครับชุดละห้าสิบบาท โอเคตอนนี้สมาชิกครบละขึ้นรถกลับครับ พระธาตุดอยสุเทพนะฮะก็จะมีคิวรถนะครับ ครับตอนนี้จากดอยสุเทพลงไปข้างล่างนะครับได้รถแดงแล้วนะครับ เมื่อกี้ลองคุยดูนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องไปลงที่กาดหลวงหรือว่าตลาดวโรรสนะครับ ก็เขาคิดค่าโดยสารหนึ่งร้อยบาท แล้วก็เดี๋ยวผมจะต่อรถสองแถวสีเขียวจากตลาดวโรรสไปที่ กาดรวมโชคอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินจากกาดรวมโชคกลับที่พักนะฮะ พอดีพักนอกเมืองนิดนึงนะครับ พักแถวแถวแยกแม่โจ้เลยฮะ ก็เลย ต้องต่อรถหลายสายนิดนึงนะครับ ตอนนี้เวลาห้าโมงแล้วฮะ ง่วงครับ <laughs> อยากนอนแล้ว
น้องเดินย้อนลงไปหน่อยนะครับนะ
ตรงนี้นะเขียวเขียว
ครับ ครับผม
อ่าครับผมโอเค
เพราะว่าเดินย้อนไปหน่อยมันไปไม่ได้
ครับครับ
ตอนนี้ไปทางวันเวย์โอเคครับผม
ได้ครับ ขอบคุณครับ โอเค ตอนนี้ถึงกาด กาดหลวงนะฮะตลาดวโรรสเดี๋ยวไปหารถ รถเขียว ดูอยู่ตรงไหน เออ เมื่อกี้ <laughs> นั่งรถอ้อมเชียงใหม่เลยครับกว่าจะมาถึงนะฮะ ครับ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  คิวรถ ไหนว่า รถเขียวไม่มี ไหนว่า เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เฮ้ย เช็คเที่ยวรถ เชียงใหม่แป๊บ เอาแล้วฮะน่าจะโดนน่าจะโดนแล้ว <laughs> รถเขียวนะฮะสายแม่โจ้แม่แฝกป่าเหมือด ให้บริการเก้าโมงถึงสิบหกนาฬิกา ตอนนี้น่าจะ รถน่าจะไม่มีแล้วนะฮะ <laughs> สงสัยต้องหาแก๊ปนั่งกลับโรงแรม เหมือนเดิม นั่งมาทำไมเนี่ย เฮ้ย กว่าจะนั่งถึงตลาดวโรรสนะฮะ นั่งอ้อมเชียงใหม่เชียว เสียตังค์และเสียเวลาอีก โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวหาแกร็บกลับโรงแรมนะฮะ สุดท้ายนะฮะได้เรียกแกร็บเหมือนเดิม แหม ลุงนี้นั่งรถแดงมาลงที่มชแล้วก็เรียกแกร็บป่านนี้น่าจะได้กลับไปนอนนานแล้วนะฮะ โอเคได้แกร็บแล้วฮะกำลังมาอีกแปดนาที ตรงนี้ฮะน่าจะเป็นแม่น้ำปิงนะครับมีคนกำลังตกปลาอยู่ด้วย บรรยากาศกำลังดีเลยครับ โอเค ตรงนี้ครับผม ขอบขอบคุณครับ ไม่ไม่ต้องทอนกันนะ ครับ ถึงโรงแรมสักที เออ โดน รถแดงเล่นงานแล้วฮะ เอาไปปล่อยไว้ตรงที่ ไม่มีรถต่อ แหม ถ้าลงแต่ตีนดอยแล้วก็ นั่งแก๊ปมาแต่แรกน่าจะถึงนานแล้วนะครับ ตอนนี้หกโมงครึ่ง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็เรียบร้อยกันไปนะฮะกับการท่องเที่ยวในเมืองเชียงใหม่ ดอยสุเทพดอยปุยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอีกนะฮะในคลิป ถัดไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วผมจะได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวอีกนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ